ดราม่า X ten Crit กับเงินรางวัลจากสกินแชมเปี้ยน สิบห้า ล้านบาทที่สรุปแล้วเนี่ย นักแข่งได้เงินรางวัลก้อนนี้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวผม BoonBooGaming จะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เติม วี อาร์ Point ราคาถูกไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม ไลน์ แอดมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียง แอด ไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift พับ จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี ถ้าอยากมีสกินมีดหรือสกินปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าสกินแชมเปี้ยนนั้นจะนำรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย รวมเป็นเงินรางวัลให้กับนักแข่งในเวที Valorant Champion และ X ten Crit ก็สามารถเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย จนมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลก้อนนี้ครับ ซึ่งรวมแล้วจะมีจำนวนเงินถึง สิบห้า ล้านบาทไทยและสาเหตุของประเด็นดราม่าการจบไม่สวย งั้นก็มาจากการที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาครับ ว่าอดีตสมาชิกวง X ten Crit นั้น เขาไม่ได้รับเงินรางวัลในส่วนที่ Riot นำมาเติมเป็นยอดเงินรางวัลรวม จากการที่ขายเซตสกิน Valorant Champion สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Riot ได้ประกาศชัดเจนแล้วครับว่ารายได้จากการขายสกินเซตนี้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกนำไปเพิ่มเป็นเงินรางวัลในการแข่งขันชิงแชมป์โลก จนเป็นดราม่าใหญ่โตครับ และวิจารณ์กันไปในทางเสื่อมเสียชื่อเสียงของสังกัด ว่าสังกัด X ten Crit นั้นทำไม่เหมาะสมที่ไม่แบ่งเงินรางวัลส่วนนี้ให้กับนักแข่ง หรือก็คือวิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับ ตามความเห็นของแต่ละบุคคล แต่ว่าล่าสุดครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางด้านโอบิผู้รับตำแหน่ง Head Coach ของทีม X ten Crit ก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงในส่วนนี้ครับว่าเงินรางวัลจากการขายสกิน Valorant Champion นั้นไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขสัญญาที่ทางนักกีฬากับทางต้นสังกัดได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกตอนที่เซ็นสัญญา จึงไม่ได้มีการมอบเงินส่วนนี้ให้กับทางนักกีฬาแบบเต็มจำนวน แต่ว่าทางโอบิก็เผยอีกครับว่าทางสังกัด X ten Crit นั้นก็ไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังคงแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสกินให้กับนักแข่งครับ เพราะเงินจำนวนที่เหลือเจ้าของทีมและสังกัดต้องการนำเงินไปพัฒนาทีมต่อในอนาคต และโอบิก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆมากมายของอดีตครับ ว่าสมาชิก X ten Crit เนี่ยก่อนแยกย้ายออกจากทีม สมาชิกแต่ละคนก็รับเงินเดือนคนละ สี่หมื่น บาทต่อเดือนเลยครับ ซึ่งถ้า ห้า คนก็ตีเป็นเดือนละ สอง แสน ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ทางสังกัดจะต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายเหล่านั้นไว้ด้วยครับ อารมณ์ประมาณว่าสังกัดรายจ่ายเยอะครับ ทั้งเงินเดือนนักแข่งก็เดือนละ สองแสน แล้วกับค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก แต่โอบิก็ยังยืนยันครับว่าสัญญาของ X เท็น Crit นั้น ระบุไว้ว่าสมาชิกในทีมจะได้รับเงินรางวัลจากการแข่งขันเต็มจำนวน ซึ่งนั่นก็คือเรื่องจริง และทางทีมงานก็ได้ทำตามสัญญามาโดยตลอด นอกเหนือจากเรื่องประเด็นของเงินรางวัลจากสกิน โอบิก็ได้ออกมาชี้แจงครับ ว่าในส่วนของเงินจากการขายเสื้อ และเงินรางวัลจากการจัดรายการ ทุกคนยังไม่ได้รับราวๆ แปดแสน บาทครับ ทางต้นสังกัดกำลังดำเนินการในส่วนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง สรุปแล้วการออกมาไลฟ์ในครั้งนี้ของ โอบิ ก็เป็นการออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าวงการเกม Valorant ของ X เท็น Crit กับอดีตสมาชิกอย่างหมดจดในหลายๆเรื่องครับ ที่หลายคนสงสัย แต่ว่าก็ต้องมารอดูกันต่อในอนาคตครับ ว่าอดีตสมาชิก X เท็น Crit นั้นจะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า แต่ทางโอบิก็พูดในไลฟ์ครับ ว่าตัวเขากับอดีตสมาชิกนั้นยังเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกัน หรือสรุปจากที่โอบิอธิบายทั้งหมดก็คือ นักแข่งได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินค่าสกิน และสังกัดก็ให้เงินเดือนนักแข่งสูง รายจ่ายเยอะ ขาดทุนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะฮะ เลยเป็นเหตุผลที่ไม่จ่ายเงินรางวัลให้กับนักแข่งมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อสรุปทั้งหมดนะครับ แต่ในความเห็นส่วนตัวของผมนั้น ขึ้นชื่อว่ามืออาชีพครับ เราจะมาพูดคุยด้วยความเห็นส่วนตัวกันไม่ได้ครับ ว่าควรหรือไม่ควร เราต้องดูที่ความถูกต้องเป็นหลักครับ คำถามก็คือ อะไรคือความถูกต้อง คำตอบอยู่ในสัญญาตอนสมัครเข้าทีมครับ ลายเซ็นยินยอมสามารถให้คำตอบทุกอย่างได้ ว่าเงินก้อนไหน นักแข่งมีสิทธิ์บ้าง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทางสังกัดไม่เปิดเผยต่อสาธารณะแน่นอน ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าเงินก้อนนั้นมันเข้าข่ายเงินที่นักแข่งควรได้รับตามสัญญาหรือไม่ ถ้าตีความออกมาจากสัญญาที่เหล่านักแข่งได้เซ็นแล้ว แล้วนักแข่งไม่มีสิทธิ์ในเงินก้อนนั้น เราจะเอาความคิดเห็นส่วนตัวของเรานั้นไปตัดสินไม่ได้ครับ และถ้าสุดท้ายแล้วทางนักแข่งไม่โอเคกับเงินจำนวนที่เขาได้รับ และคิดว่าพวกเขาควรได้รับมากกว่านั้น ก็จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น และเข้าสู่กระบวนการกฎหมายแน่นอนครับ และเพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับเงินก้อนนี้ ว่ามันสมควรแล้วหรือไม่สมควรกับสิ่งที่นักแข่งได้รับ แสดงความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ